สีสันนี่ออกมาจะได้หุ่นทางนี้นะ
หาแล้วของเข้าป่า
<laughs>
หาแล้วของเข้าป่า
อุ้ยว่าท้าแล้วขวางเข้าเปล่า เอามา
พอแล้ว
โอ้
อุ้ยเหมาะแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ลงมาจากดอยตุงแล้วนะครับ เน้อนะครับ มาถึงบ้านมาถึง ห้องพักก็โทรหาลุงศรีเขาวันนี้ลุงศรีเขาติดงานขาวดำนะครับ งานศพเนาะเลยว่าจะไปใส่กับฟันกันเลยเลยไม่ได้ไปนะครับ ก็เลยงอมๆก็เลยซื้อ ครับนี่เป็นเป็ดนะครับเหมือนเดิมนะครับ เป็ดห้าดาวนะปุ่นมักมันเรียบร้อยแต่เตือเขาทำเป็นอบฟางนะครับวันนี้เขาจะมาเนี่ยแบบอบปิ๊บ ปิ๊บอวบไว้แล้วก็เอาทานดังนังปื้นนะครับ ถ้าจะเข้าถ่าหน่อยนะครับ ก็เตืออาจจะเอาไปเนี่ยครับลุงสีมันไม่ยอมกินนะครับเลยเอาไก่ไปทำกันเนาะครับเตือนนะครับ วันนี้เขาจะเพิ่มสีสันให้กับ หนังมันหน่อยนะครับเดี๋ยวมาพอวิธีการทำนะครับ นี่ก็ซื้อมากับหมอแป้งนะครับ มันทำกันเรียบร้อยนะครับเนาะ มาเราเริ่มวิธีการเดี๋ยวไอ้กอนครับใช้ถ้วยตุยมา อุ้ยคงจะบึดดึกๆนะครับติดภารกิจอยู่นะครับนะครับ ไม่อยู่กันเลยโอ้ ไปไหนมานี่ฉลองขึ้นบ้านใหม่อยู่นะ
ครับ
ผมดำกิ๊ก
นิดหน่อย
นิดหน่อย มาเจ้าพอดีมาช่วยกันเนี่ยเดี๋ยวโทรหาชยากัน แล้วครับเราจะผสมอันนี้ก่อนนะครับ
ท่าน ท่านผมถูก
เหมือนไม่ทำบุญวันนี้นะ
ทำบุญแล้วก็นั่งกินผมเต้นผมมาผม
นี่ เป็นน้ำปูนใส่นะครับแจ่ปูนไว้ปูนที่คนเฒ่าเปิ่นเอาเกี้ยวมากนะครับ
ยกเลิก
ใส่หน่อยเพื่อให้อัน
มันโปง
หนังมันกรอบนะครับเนาะ
มันโปง มันโปงตีโปงตี
อุ้ยให้กำลังใจให้ส้มสายชูนะครับต้องใส่ตัว
ทำแล้ว
เอาจะ
ครับแบบบอยไปขอแล้วกัน
ให้หนังมันเหมาะ ส้มสายชูยี่ห้ออย่างก็ได้ครับ
บอยไปขอแล้วกัน โอ้บอยไปหล่นไม่ขอในอำเภออยู่
สีผสมอาหารนะครับนี่ก็มาใส่ได้เลยนะครับเนาะใช้สีแดงนะครับ
ครับแม่บอยมันนี่ร้อนโผล่
ใส่สักกึ่งซองหมดแล้วครับ นี่ตีเข้ากัน กี่กระทงแปะก้อนนะ
ไอ้ก็แม่คนเป็นใจแล้วอ่ะ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปชโลม ในตัวเป็ดนี่นะครับเราเตรียมไว้นะครับ นี่มันออกสีม่วงสีแดง ครับ โอ้นี่มันเป็นสีอี
สีม่วงไง
ฮะ
สีม่วงไง
<laughs> สีม่วงกะ
ผมพอออกก็ผสมสีแล้วนะ
กะ
ไม่ได้ผมบอกว่านะ มันออกสีม่วงสีโอฮัก
<laughs> อกหักแหละ
ครับ
เอา เป็นยังเอาผสมอาหารเนาะสามารถทำได้ นะครับ เอาเฉพาะทาเฉพาะหนังมันนะครับเนาะ โอ้โหสีสันนี่ออกมาจะได้มุ่นทางนี้นะ
หาแล้วของเข้าป่า
<laughs>
หาแล้วของเข้าป่า
อุ้ยไปท้าแล้วขวางเขาเปล่า เอามา อุ้ยบนครับญาติบนขึ้นบ้านใหม่ก้าวันนี้ เอาละครับจะชโลมแล้วนะครับ นี่เราจะใส่น้ำมันงานะครับ ก่อนที่เราใส่น้ำมันงานะครับ
ทางบนทางบนทางบนเนาะมาใส่ก็
แล้ว เรามีจิ้มก่อนนะครับจิ้มหนังนะครับ เอามีดไปแหลมจิ้ม เดี๋ยวน้ำมันงามันจะซึมเข้าไปในตัวนะครับเนาะ
ปาดคอกว่าไง
ไปแหลมหน่อยเป็นอย่างเดิมมัดเอามีหลวดอยู่
ซื้อมาแล้ว
ตัวถั่ว แล้วก็แหลมแต่เนาะ
เปิดแหลมนี่หลังบ้านนี่ไงหลังบ้านคุณน้ำก่อน
เอาละครับโอ้นี่ เราจะน้ำมันงาชโลมนะครับ ครับน้ำมันงานะครับ หมูมีอย่างกินนะครับวันนี้เข้าเมืองก็หมูมี ได้เอาเนี่ยนะครับ เพชรมาเนี่ยกิน
น้องคนใดน่ะ
อุ้ยไปซอกขวดไม่สักขวดหรอ ขวดเบียร์ แบบนี้นี่เปิ่นพามาให้เรียบร้อยครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรา จะต้องเอาอัน ลวดมัดนะครับเนาะ โอ้หนังนี่ยังมันถั่วเลยนะครับ ถั่ว เดี๋ยวพอกันถ้าว่าหัวมัน ล่ำไปเดี๋ยวเขาก็จะเอาอัน อย่างก็ มีตัดออก เอาเหลือแต่ตัว ล่างนะแกะสติ๊กเกอร์ออกเนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นที่ปี๊บ
แม่นอยู่วันนี้เขาปีบใหม่มาเขาต้องไปเผาก่อน
มีบทเรียนแล้วเนาะ
มีบทเรียนสอนใจละ อันนี้เป็นมักแบบสูตรพริกไทยดำมานะครับเนาะ เจาะเหมือนเดิมนะครับ จิ้ม แล้วน้ำมันงาใส่นะครับ
น้องคนใดมั้งคะ
มีใครหรอ
ไหนว่าพอสผมมัวเดียบุ๋ย
เหมือนเดิมนะครับ
บอกไปเถิงไปอำเภอ
จากดิ เจาะแล้วครับ เสียหนังแล้วน้ำมันงาลูบเข้าไป เฉพาะหนังมันเนาะจะได้ กรอบๆนะครับพอดีเฉพาะ ตีอัน <coughs> ส้มสายชูนะครับเนาะแย่ให้หนังมันกรอบ เอาละครับได้แล้วครับนี่นะครับเดี๋ยวเราลองวัดขวดดูนะครับ วัดขวดพอว่ามันจะเกินปิ๊บก็นะครับ นะครับส่วนปิ๊บ ได้มาใหม่เนี่ยเอาต้องเผาไฟก่อนนะครับแล้วก็เคาะเคาะ เดี๋ยวมันมีเศษ พวกพลาสติกอย่างติดปิ๊บอยู่นะครับวันนั้นไปเนี่ยกันแล้ว โอ้เหม็นสีเสียดายไก่นะครับได้กินสักกำ นะครับ
กินอยู่
กินนิดหน่อย
เกือบตายกันหมดหมู่
นี่เขาจะ ใส่ลวดมัดกันนะครับเนาะให้มันห่อ แล้วถ้าใส่ขวดแล้วมันจะไม่ได้นะครับ ลวดอ่อน มัดนี่ตัวนะครับ หุ้มไว้ โอ้ยเผาปีบอยู่ หดซุปลงไปครับ
กินมาเดียวกันเลย กินมาเดียวกันเลย กินขิวๆผมๆ ว้าย
นี่นะ
ไอ้คอเป็นเคสออกมานี่
เผาได้แหละเผาได้แหละ
ลูกเข้า
นี่เดี๋ยวเอาลวดมัดนี่ผมกำนะครับเนาะ
ในน้ำกันนะ ผมแบบให้ผมขึ้นดอยกัน
นี่นะครับปิ๊บใหม่ มันจะเป็นคราบอย่างเงี้ยนะครับมันต้องเผาก่อน ครับเพื่อเอา ยางเอาอย่างมันออก ถ้าอยู่ๆเอาไปใส่เลยนะครับรสรับรองเป็ดเขานี่รสชาติจะเปลี่ยนเลยนะครับกินเพื่อกินมาได้เลยนะครับ
วันนั้นอดกินเอาไปได้หิวเขา กินอะไรก็
ลงมาอุ้ยเคาะก่อน
สะดุ้งนึกว่าจะกิน ผม
เคาะเรียกแขก เดี๋ยวจะไปล้างกันนะครับ
ของอยู่ไว้ไฟเห็น
ของแต่
มันน่าจะลุกนะ มันเป็นของอยู่ไฟอ่ะ นี่ นี่วิธีการล้าง ล้างด้วยน้ำสะอาดไหลผ่านตาเป็นละอ๋อมันเข้าตานี่
อ่ะอันนี้แก้มได้ ดูก้อย <laughs> ออกก่อน <laughs> ไปเอาของลุงศรีมาลุงศรีละ
บาทาน
จะได้กินก่อนเนาะ <laughs> อดเอาครับสักกำสักครู่ โอ้ หัวหมูมาจัดการเลย อุ้ยเฮา เหตุการณ์ใหญ่ใจต้องนิ่ง เบาเนอะ
เห็นไหม
นี่มีไฟกระจุยกระจาย <laughs> ก็จะได้กิน <laughs> ใจธรรมดาเด้อมันนิ้วเลยนะ เหมือนเดิมนะครับ ก้นมันนั่นอาจจะจุ่มลงไปหน่อย เป็นอย่างนะครับเพราะว่าเป็ดมันตัวใหญ่ เดี๋ยวปิ๊บ ควบไว้ นี่ก็รอเวลาอย่างเดียวครับ เอาอุ้ยควบได้ละ มันแม่นเนอะ
โอ้ยเห็นเนาะ เมานิดหน่อย
นิดหน่อยมั้ง เอาละครับนี่ก็ใจเวลา
ก็หาปิ๊บได้
<laughs> ปิ๊บน้ำมันหมูแค่น้อย นี่มันหมูเป็นใจสำหรับไปทอดมาอย่างนะครับเมื่อกี้ปิ๊บมันเป็นเคลือบสีเขาใจมันได้ เอาละครับตอนนี้ก็รอเวลา เติมทานนะครับพอน้ำ ในก๊อกที่ว่าเขาขวดวางนะครับโอเคครับมันรุ่นกันพอ เดี๋ยวอุ๋ยผมจะไปฟังพระสวดกันนะครับขึ้นบ้านใหม่เนาะ เดี๋ยวมาเนอะเดี๋ยวอยู่ในท่า บึดดึกๆครับจะลงไปร่วมงานครับผมสักหน่อยครับ เดี๋ยวนี้เขาละไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับเปิดผมกันครับเอากัวน้ำ ทั้งหลุมมันแห้งนะครับ โอ้ ยังไม่แห้งเถอะ <laughs> สีสัน <laughs> แดงปันลึง โอ้มันน่าจะเอาเสียมสีนะครับเนาะนั่นเลยเป็นสี เห็นอย่างโอ้ไปเลยนะครับคือนี่ผมจะได้กินคนนี้ <laughs> ใจเย็นนะครับ เติมทานไปเรื่อยๆ เที่ยงคืนผมจะได้กินก็ <laughs> นะครับใจเย็น เติมทานไว้ก่อน <laughs> ตอนนี้อาชญากลับมาบ้านตะเสือ เดี๋ยวโหนครับจะสุกกี่โมง <laughs> นะครับแป๊บหนึ่ง
มันบางลำ
อุ้ย อ่ะ
เอานะ
ก่อย
เห็นน้อย เห็นน้อยเดี๋ยวก่อนเนี่ย
น้อยน้อยอยู่
โอ้ปีกเริ่มสุกแล้ว ใส่ทานเผาทานหน่อย ถ้าเรื่องมึงปีกนี่เหมาะเลยนี่ แต่ตีมันแต่มันก็สุกแล้วนะ
ช้ำขนาดนี้นะจริงมันกระซุกนะแต่ว่าอันนี้มันแดงเหมือนไรเนาะ
ครับวันนั้นเปิดออกเป็นกินจะได้
เอาใส่แฮมอ่ะลอง
กึ๊บ
มันแดงพ่ออย่างนี้
เอาสีอาหารใส่ไอ้มันพิษสีไปหน่อย
สีผสมอาหาร
แล้วนะต้องเอาสีส้ม อันนี้เอาสีแดงใส่
สีแดงออกเป็นสีม่วงเนี่ย
สีม่วงสีโอฮัก
ส้มมันอย่างนะต้องเอาทาน่ะ
ครับเนี่ยสีทาครับอันนี้ครับ
อันนี้มันสีที่ว่าเขาทาปีไก่เนี่ยขายเนี่ย
ครับ
มันออกแดงๆอ่ะ
สีพิษครับ
เขามันซื้อสีพิษมาหน่อย
มันเป็นสีม่วง
แต่น่าจะสุกแล้วเดี๋ยวก่อน
หนังกรอบมันก็มันดิ
กันเนาะ ก็ร้อนหนังกรอบก่อนนะ
เอาใส่ทาน ผมกลัวมันรุดมือ
มา จะได้ละ
ผืนเดียวพอแล้ว
1 2 3
โอ้งาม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  ทีละ ได้ละได้ละ
แต่เขาจะเอาออกจาก
เนี่ยเอาหอกกันเลยเอาโอ้ยอ่ะยกใส่ ได้ก่อน
กับอัน อันหนึ่ง
<laughs> เริ่มด้วยช่วยกันนะ
อุ้ยลวดแล้วจะกำคอเป็ด
งั้นมันได้กินนะ อืม
กำรวจก็ได้แล้ว
กำลวดขึ้นเลยคอเป็ด
ดวดสมหอนก้าต้องก่อน
บ่ฮอดหลวดนี่บ่ใจฮอด
อ๋อ
อยู่เลยก็ได้นี่ โอ้
เอ
ปวดโอ้มันกรอบแล้วออกมานี่กำนี่นะ
อ
เอาผ้าให้ผม เอาไว้
อ๋ออุ้ย สองอันก็
มันติดนี่กะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเลยไปเลย
โอ้ย โอ้ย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 
บ่ตกบ่ตกลอยเอาบัตร
ฮะ
ลอยเอาบัตรก็บ่ตก มือหนึ่งนะ
อยู่กระเป๋าก็ก่อนอยู่หน้าเราที่ซื้อนี่นะ
มันติด
เอออ่ะอุ้ยอ่ะอ่ะ
นี่
อ่ะอุ้ยเตรียมเอาหม้อออก
เออ
เดี๋ยวจะเอานอนละ
เอออ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนอนแล้วนะเอาครับยกเลยเออลวดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอ่ะ
เอออ่ะอุ้ย
พูดแบบว่าปุ๊ดนะว่าแล้วปุ๊ด
อุ้ยอุ้ย
ดี
อุ้ยเอาหม้อออกก่อน
กะ โอ้น้ำซุปอย่างดี
เออ อันน้ำซุปบนเลยตุ๋ยบนโต๊ะเลย
บอกเพศอ่ะบอก
อันนี้เขาจะเอาขวดออก เออได้เดี๋ยวขวดมันมีน้ำครับเดี๋ยวผมจะขวดใส่
ขวดมีน้ำในท่านอยู่
เดี๋ยวกันนะกัน ใช่ ป่าพันใจคอพยายามหน่อย กินของล้ำ เอออ่ะ
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
อุ้ยเอาผ้ากำขวดไว้กำขวดกะกำขวด
โอเคกำกวดได้ปะเนี่ย
เออ
ถอดออก
เออเอาอุ้ยเอาขวดออก
จัดไป
ปา
โอ้
ด
เหลืองน้ำเงา มันไม่เหลืองหรอกมันเป็น
สุดยอด
นอกกันชั้นเห็นไหม
สุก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 จะได้กระสุกดู
มันสุกแล้วสุกเหมือนแล้ว
ดูไปเดี๋ยวตัดลวด ไปขึ้นบนครับ
ต้องจัดแล้วดวดแต่
แกลวดออกก่อน
โอ้ยพี่
มา
โอ้ยสุกบ่สุกบ่ฮู้ <laughs> สีเหลือง
โอ้สุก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 
นี่กี่ละ
เครื่องในมันหายไปไหนหมดเป็น
มี
ตายแล้ว
นี่เป็นไก่เป็นเป็ดห้าดาว โอ้ยช้ำ โอ้โหนะครับ สุก สุกทุกอนู
มันหยาบ
มันก็
มันก็เนี่ยพอ
สุกไอ เนาะ
สุกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวฟันมือผมนะพุทธทำนิ้วหัวเลี้ยวนะ
อุ้ย
ได้ไปลงคนพิการได้นะนี่นะ
ที่ผมได้เลยครับผมได้ลงผมได้ครับ
ปาดโถสุดยอด
ได้ลง
มาพกก่อนซับก่อน
ใช่ขนาดคนตาม <laughs> มันไปมันเงา
มันเนาะ
ครับป่าโทษ
ก็เป็ดมันนี่เนี่ยเป็นเนี่ยเอาแบบ ตัวพอดีพอดีกันเลยคือแบบ
ต่างกับอันไก่พันธุ์เนาะพอเนาะมันเนาะ
เนี่ย
มันขนาดไหน
นี่เป็นเรื่อง
ป่าโทปิ เอามือไอ้สันแหงน้อยน่ะ ไอ้สันของเขาใหญ่
ไอ้สั่งกินแล้วทำแล้ว
กินแล้วกะเออเดี๋ยวมือน้องสาวนะ
โอ้ช้ำขนาด
บ่กินปากเป็น มันปากแปม
ไปกิน
ปากเป็นยังไงปากแผบ
ปากแปบ ปากมันน่ะ ไปน่ะโดนมือ
เนี่ยเกียนเสือก็ส่งไปดุนเนาะ
แต่ไอ้หลงไปส่ง
โอ้
เราก็ส่ง
ไอ้เอาซ่อมมา
โอ้โหสุดยอด
มานี่มานี่เอามาเอามา
ส่งไอ้หลงบ้านแล้วเดี๋ยวจะปิ๊กไปนอนบ้านปะยาง
พอมือบ่เหรอ มันผัก
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ล้ำ
อืม
มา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 
มันก็อันนี่เนาะ นี่เนาะ
โอ้ยฮ้อน
กระป๋อง
ปะท้อ
เอาลูกมาแล้วกะ
มาแต่ เป็นกินที่คนมีระดับเบียร์อันเหล้ากินที่สี่เดียว
สุก ทุกอย่าง
ก้อนอะ
เออ
ปะท้อ
เอามาแจ่เมื่อกี้ก็นัก
กินนี่
กลับมาซื้อมาแจ่โอ้พอ
ไม่ชี้เนาะอุ้ย
ปอ
ปะท้อ
เบียร์เบียร์สิงห์เอาแล้วมาแจ่นะเมื่อกี้
ครับ อืมน่ากินครับ
อันนี้เอาไปให้น้องสาวอ่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนน้องสาวโอ้เป็นห้างน้องสาวโอเค จัดไป
นี่เขาแวะเนี่ย
อ่ะไอ้น้อง
อ๋อโทษโทษโทษ
ไอ้น้องจิ้มเหรอ เคยได้น้ำจิ้มเลยเปิดก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะเวลาซื้อ
ทำงานก็ตั้งหน้าอยู่ก็ดีเป็ดอีกก็เป็ดอีกก็เป็ดน้ำเป็ดน้ำดี
เป็ดน้ำดี
นี่เป็ดนี่ก็
เออเป็นโอปิ๊บ
เนาะหูอูหั่น
อบ
เอออุ้ยมันจะเอาฝากเพื่อน้องเปิ่น
เออก็คือลูกหลานกินข้าวเลยเนอะ นี่ก็
ไปจัดไปเลย
นี่เต็มที่
ไอ้น้องฉีกเลย
ทีกันเนาะ
โจ้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นะ โอ้โหนี่เป็ดปักกิ่ง
นะตุ้ยนะ
เดี๋ยวอันปีพันจิ้มแล้วเหรอ
อืม
เอาละ
เฮ้ยจิ้มไหนจิ้มไหนมาจิ้มด้วยกัน
เนี่ยโอ้น้ำจิ้มจากไอ้เหรอเชียงไฮ้นะ
เออ
เดี๋ยวไอ้ปักกิ่ง
ของ สูตรของเปิ้นเลย
ส่งเปิดแล้วเนาะ
เปิ้งบ่เปิ้งบ่เปิ้งกินน้ำเบียร์เปิ้ง
มากอ่ะกรอบอร่อย
กรอบอร่อย
รสชาติกะลำกะลำมา
กรอบต้นหน่อยเกี่ยวนกนกอ่ะอ่ะป่าพันธุ์อ่ะป่าพันธุ์จิ้ม
เรื่องประพันธ์
ไม่พันไม่พันเอาโบก
พันเป็นนี่เจ้าแล้ว
โบกเด้อไอ้
มันกินคอเป็ด
ที่นี่มันใจเวลาน้อยนะครับ แต่สีเขาก็ใส่พิษไปด้วยแล้วต้องเอาสีเหลืองใส่
สีเหลืองนี่พอออกทำกันสุกสุก
แดง มันนึ่งอ่ะ
นี่มันสีแดงเนาะ
เออมันออกสีม่วงก็ไหลเขาท้าเนาะ
อืมนั่น
สีอกครับ
ครับ นี่สองสูตร
น้ำจิ้มนี่ก็ล้ำแล้ว
อืม
มัน
บอกว่า
บอกอ่ะ
สุดเจ้ะอ่ะเอ้ยนอกนอก
ไป
อ่ะ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่อุ๋ยเนอะ วันดาอีกแล้ว อ๋อ
แต่เจ้าภาพ แล้วเจ้าภาพในส่วนเกิน
<laughs> เจ้าภาพ
ส่วนเกินอีกแล้ว
เจ้าภาพในส่วนเกิน มีความหมายหรือยัง
ผมถึงแบบนี้
แล้วบ้านนี่ไปไหน มาเจอมีเลย
เอ๊ะ มาเจิญก็มา
มาเจอก็มี
มันผูก มันแต๊
อ๋อ มันแต๊
ก็น่าจะมาแล้วก็กับวันพูกนะเนาะ
ก็เจิญติดกับปากไอ้
เออ
ได้เหรอ
ไม่อยู่ตุ่ม
อีครับ พอมือแล้ว
ล้ำมันล้ำครบนิ้วเดี๋ยวเข้าไปกึ่งอะ
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
พูดเสร็จละ
อ้าว ก็นี่หนึ่งเมนูนะครับ เดี๋ยวจะมีภารกิจไปตวยหาไอ้ชายาเขาอยู่นะครับ อยู่บ้านตาเสิร์ชปุ้นนะครับ นี่ก็โอเคเนาะ ถือว่าได้นะครับ ถือว่าผ่านอยู่ อบอย่างอี้นะ
แต่มันขนาดนี้
อบปิ๊บแม่นอยู่ เป็ดนี่มันตึงมัน เปิ้นคัดขนาดตั๋วเต้ากั๋นหมดอะ เปิ้นเอามาขายนะ
แม่นว่ะ
แต่กะ อันเปิ้นไปขายได้จะได้ตั๋วเต้ากั๋นหมดราคา
อ๋อ ราคาเต้ากั๋นหมด ตั๋วใหญ่ตั๋วน้อยบ่ฮู้นะ
บ่ ราคาเต้าเดียวกั๋นหมดละ เปิ้นจั่งมาแล้ว
ผมไปกะ
นี่ก็มาแนะนำนะครับเนอะ ลองไปเยียะกิ๋นกั๋นผ่อนะครับ ก็มีน้ำจิ้มด้วย ขอเปิ้นตวยเด้อ ตี้ไก่ย่างห้าดาวนั่นนะครับ เป็ดเปิ้นมีขาย โอเคนะครับ ลำได้เนาะ ได้อยู่เนาะป๋าเนาะ โอ้ โอเคครับ โอเค โอเคครับ เออ วันนี้ก่อนเขาได้ไปร่วมงานนั่น บ้านใหม่อยู่ก้า ผมได้มานะครับ
มันผูกไป
เดี๋ยวจะได้ใครตี้อยากหันก็ผ่อในเฟซนะครับ เฟซบุ๊กนะครับเนอะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเพื่อว่ามีใผมาพ่องนะครับ ใน
ตูบหลังเก่านั่น
ตี้ไปหาบ้านตาเสิร์ชนะครับ ตาเสิร์ชแก้มบ่สะดวกออกคลิป แต่ออกเฟซเป๋นรูปเป๋นหยังได้อยู่
พ่อแม่ก็
โอเคครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ตี้เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนนอกกับทีมงานนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคงจะได้ลุยกั๋นนะ นอกสถานที่นะครับ โอเคครับ ใครชอบบรรยากาศนี้ก็ฝากกดติดตามครับ ช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
นี่ก่อน
อือ สุดยอด